สกอร์ยังคงเป็น 2-0 ครับครึ่งหลังครับเรามาดูเกมกันต่อครับ รุ่นประชาชนทั่วไปครับหนองเล็งทรายยุทธครับครั้งที่2 นะ
เกมนี้ก็ต้องดูนะครับว่าทางด้านของราชพัฒน์นั้นเสกสรรไอสุรินทร์
สนาม หญ้าเทียมเทศบาลตำบลแม่ใจครับ หนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาผม ราชภัฏเชียงรายนำ G.Folk Sport อยู่ 2-0 นะ G.Folk Sport ชุดเหลืองครับ
ดูนะครับว่าเกมนี้หลุยมา เสกสรรไอสุรินทร์อีกครั้งหนึ่ง เอาเลยครับหลุยมาพลอยไหลบอลอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ครับ
โอ้ยเข้าฮอสมาได้เตี่ยนะฮะ นี่ได้
เกมนี้ก็ต้องดูเลยครับ เกมนะครับทางด้านของเกมนี้ไทเกอร์ มาดู อาร์ตนัชมนนะครับลงไป ไปอยู่ที่ไทเกอร์ โอ้โหมาแล้วฮะ กาเล่นกาแรก ทางด้านของอาร์ตไหลโบดอีกครั้งหนึ่งให้ไทเกอร์จีบอลตะบอลนี่ก็ไม่ผ่านครับธนกิจ2-0ครับ
โอ้โห
เอาเลยครับราชภัฏเชียงราย เดี๋ยวฟุตบอลคู่ต่อไปนะครับ หนองลิงทราย FC เจอหาเพื่อนเตะบอลพะเยานะครับ อายุไม่เกิน14 ปีคู่ต่อไปเต็มพร้อมนะครับ
โอ้โห ลูกนี่วอลเล่ครับสวยครับ ตีไข่แตกครับตามมาเป็น
โอ้โหไทเกอร์
1-2 ครับ
จีพกสปอร์ตไล่มาแล้วครับไล่มาแล้วครับจีพกสปอร์ตไล่มา 1-2แล้วครับ
โอ้ลูกนี้ยิงสวยครับ ไทเกอร์นะฮะ
คนอย่างเธอเธออย่างฉันแล้วครับตอนนี้
จิ้มไหมโอ้โหติดบล็อก เข้าข้อโอ้โห
เอาเลยครับจังหวะหมออีกรอบ ราชภัฏเชียงรายครับเสกสรรไอสุรินทร์ คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปครับ เอาเลยครับใจส่องหมอลุยแหลกเข้าไปครับโอ้โห ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ โอ้โหดูครับนี่คือบรรยากาศสดๆบรรยากาศผ่านทางครับพลอยเจษฎา พลอยเจษฎาเข้าไปครับไทเกอร์ โอ้ดูครับนี่คือ ความมันระดับ5ดาวสุราชัยใจหาน แม่ราชภัฏเชียงรายครับ ไทเกอร์โดนโต้กลับครับราชภัฏเกยสันไอ้สุรินทร์ให้ทัพจรุนพยายามเข้าไปหวาดูสุราชัยใจหานไหลบอลเติมมายังไม่ได้ครับไทเกอร์ออกลูกขยันเลยครับไทเกอร์ไล่บี้มาดูจังหวะครับโอ้โห
อืม
แม่ลักกี้ครับโลกโลกจ่อครับมาดูเกือบไปเหมือนกันครับลักกี้
โอ้
เกือบทำได้ครับลักกี้เอาเลยครับทางด้านของกันกับตันทีมสับขาหลอกสับขาหลอกสับขาหลอกมา G.Folk Sport G.Folk Sport มาลุยแหละครับ เอาเลยครับแนวรับแนวร่วมนาทีต่อนาทีนาทีต่อนาทีพยายามแตะไปใจสั่งมา โอ้โห ว่ากันว่าครับ เกมนี้ วัดใจ มาดูว่าจังหวะ บนฟ้าขวาดาวตอนนี้ ดูตอนจะลุดเสกสรรไอ้สุรินทร์เสกสรรไอ้สุรินทร์ไหลบอลเลยสุรชัยต่อเจ้ารุนี่ขึ้นครับต่อเจ้าแจกเข้าไปมาสุรชัยใจหานครับราชภัฏเชียงรายเอาเลยครับ2-1ราชภัฏเชียงรายนำอยู่นะครับตอนนี้พาหนีได้ไม่ได้ครับมาดูอีกครั้งหนึ่ง ดู
เข้าฮอสครับเรียบร้อยครับ
3-1ครับ โอ้โหดูครับลิฟทำผลงานขึ้นนำนะครับ
เจอรุ่นเก่าให้ได้บ้าง
มาดูว่าทางด้านของ
สดสู้ไหวนะเก่าสุดยอด
ไกลิศภูเทพครับผู้เล่นหมายเลข38ทำผลงานประตูที่3ให้แก่ราชภัฏเชียงรายนำ G.Folk Sport
3-1ครับ
เกมขันในครึ่งหลังนะครับเดี๋ยวบอลคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมครับ ฟุตบอลคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมครับหาเพื่อนเตะบอลพะเยา และก็ทางด้านของทีมหนองเล็งทราย FC เตรียมความพร้อมครับ หนองเล็งทราย FC นะฮะคู่ต่อไป เอาเลยครับทางด้านของเบิ้มอนันต์ชิปจังหวะนี้มา เดี๋ยวดูครับทักเป็นตอนนี้ประตูไปเป็นออโต้ เอาละครับพัดนะครับติดทางด้านของออโต้ครับโอ้โหออโต้นี่ super save
หมดเวลาครับโอ
เสียงบอลหมดเว้ลา
3-1ครับโอ้
3-1นะครับ
นี่ครับต้องขอขอบคุณครับโอ้เนี่ย
โอ้โห เอาเลยครับ
โอ้สุดยอดนะฮะ 3-1เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
คู่ต่อไปครับรุ่นอายุไม่เกิน14 ปีหาเพื่อนเด็กบอลพะเยากับหนองเล็งทราย FC มา